เออ ดูชุดเขา อีหลา เปื้อนเทื่อเลย โอ้ย มุนเมิดค่ะ เป็นจังใดแล้วน้อคนงาม เออ เออ งามตาว่าไง วันนี้ใส่วันพีซนะคะแม่ๆนะคะ วันพีซ วันพีซ วันพีซค่ะ วันนี้วันฝนตกนะคะ แต่ว่าหนูชิวๆค่ะ ใส่วันพีซนะคะ วันพีซนะคะ เอางามตา ไหน ทำไมให้แม่ๆเบิ่งดากอย่างนี้ หันหน้ามาสิ สงสัยง่วงแล้วนะฮะ ง่วงๆแล้วบ่ละ เออ เลยเลย เลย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  <laughs> กินหยังฮะ เออ เออ เบิ่งสุดมันคือปิวขึ้นจังซั่นน้อ เปื้อนแล้วค่ะ ไปกิ้งขี้ตมแล้ว ไปกิ้งน้ำเยี่ยวแม่แล้ว เอ้ย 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 ไผเหล่าน้อย มาแล้ว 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 เด็กน้อยมาแล้ว เด็กน้อยขี้ดื้อมาแล้ว <laughs> กินอะไรอะน่ะ ฮะ โอ้ย ดูกระโปรงหนู ดูผ้าห่มหนูมันปลิวขึ้นสิลูก ดึงลง จะได้ไม่หนาว เคี้ยวอีหยังเนาะ เด็กน้อยนี่ ตะเฮ ไผนอ มือไผนอ มือไผนอ มือไผน้อยน้อย โอ้ วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยนะคะ โอ้ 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 ไปแล้ว ตัวเตี้ย ตัวเตี้ยไปแล้ว วันนี้ไม่นอนเลยวันนี้ วันนี้หนูยังไม่ได้นอนเวรเลยนะคะ ยังไม่ได้นอนกลางเวรเลย ไปแล้ว ไปสำรวจคอกแล้ว มาตรฐานหรือเปล่านะ คุณตาไปตัดไม้ไผ่มาให้เลยนะคะ ไปเช็คแล้ว ไปเช็คแล้ว ไปเช็คแล้วว่าดีเปล่า หนูจะชวนแม่ออกอีกนะคะ คืนนี้ <laughs> หนูชวนแม่ทำคอกพังทุกวันเลย ทุกคืนเลยนะคะ ไม่พังที่ใดก็ที่หนึ่ง แต่ที่ตรงนั้นเป็นที่ประจำค่ะ ออกง่าย ออกปุ๊บไปถึงพี่งามถึงพ่อเลย มาเด้อ มาเด้อ หนาวหนาวค่ะนะคะ ก็ขอครอบครัวน้องงามตานะคะ ขอให้แม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนค่ะ พระครูประกำปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ ว่าช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ด้วยความเป็นห่วงด้วยความปรารถนาดีนะคะ จากครอบครัวหนูงามตาค่ะ ดูชุดหนูเปื้อนแล้วอ่ะ นี่ นี่ เฮ้ย เย้ย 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 ควง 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 นะคะ นี่ นางแบบน้อย หนูเป็นนางแบบตัวน้อยๆนะคะแม่ โอ้ <laughs> เล่นยิมนาสติกโบละ ฮะ เป็นนักกีฬายิมนาสติก ริบบิ้นหรือเปล่าเนี่ย เล่นริบบิ้นบ่ ไม่ใช่ริบบิ้นนะคะ เนี่ยเป็นเถาวัลย์นะคะ เป็นต้นหญ้านะคะ โอ้ นางแบบตัวน้อยๆ สวัสดีค่ะ มาแล้ว น้องงามตาคนโก เหมือนง่วงนอนแล้วนะเนี่ย ง่วงแล้วเหรอ โอ้ย อยากนอนแล้วคนหน่อยเนี่ย ฝนก็ตก ลมก็ลม เริ่มแล้วค่ะ เริ่มแล้ว ก้มต่ำแล้วค่ะ ตาเริ่มตกค่ะ เอาเข้าไป เริ่มง่วงแล้วนะจ๋า ง่วงมากๆเลย ดูหน้าเขาก่อน หน้าเคลิ้มหน้าเคลิ้มแล้วค่ะตัวนี้ หน้าเริ่มฟินแล้ว หน้าเริ่มฟินแล้วค่ะ ง่วงแล้วค่ะทุกคน ดูมือแม่นะมือแม่ ง่วงก็ง่วงบ่ละ อยากกินก็อยากกิน เอาละ ฝนตกทั้งวันเลย ลมแรงด้วยนะคะ แม่จ๋าแม่จ๋าไหนไหนไหนหนูขอกินบ้างสิ หานมเหรอ หาเต้าเหรอลูก งามตาหาเต้าเหรอ ไปแล้วมุดใต้ท้องแม่แล้ว ไปกินฝั่งนู้นนะคะดู กินนมแล้วก็เดี๋ยวก็ง่วงๆนะคะ กินนมแล้ว อุ้ยลมแรงมาก เป็นอะไรมา ท้องแล้ว มาละมามา หนาว จ้า นอนไปลูกนอนไป ง่วงแล้วค่ะ โอ้ย ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วค่ะแม่ โอ้ยโอ้ย ง่วงหนัก ท่านอนตะมุตะมิมาก น้องงามตาหลับแล้วค่ะ นอนเอาแรงแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามนะคะ ในช่องงามโชค Family กันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องงามตาและครอบครัวกันได้เลยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ